คนแบบนี้แล้วก็จะไปขอนแก่นไปดูที่ดินแล้วก็บ้านจัดสรรนะ ตอนแรกก็จะปลุกเกดก่อนแต่เกดยังไม่ตื่นเลย เฮ้ยผมว่าผมสองชั้นซะด้วย เกดตื่น ไม่ตื่นเกด ตื่น เกด โอ้ไม่ตื่นเลยอะ ใครมีวิธีอะไรบ้าง จะไปไหมอะ ตื่นแล้ว เอามา ไปขอนแก่นกัน กำลังจะออกรถอยู่นะ นี่ก็อยู่ใน ที่เราจะไปก็คือขอนแก่นนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่โครงการนะนี่แต่ว่ายังไม่ถึงนู่นบ้านนี่ มันมี8หลังเหรอใช่ นี่หลังแรกใกล้เสร็จแล้ว นี่อันนี้หลังที่เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ หลังที่สี่
อันนี้หลังที่4นะ
อันนี้หลังที่สามหลังที่ห้า
อันนี้หลังที่ 3 อันนี้หลัง 2
สองหลังหนึ่ง
อันนี้ 2อันนี้หลัง1ใกล้เสร็จแล้วเขาทาสีแล้วให้เป็นสีเหลืองนะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ มันใกล้เสร็จแล้วนี่ หน้าบ้านเป็นแบบนี้เลย สวยมาก มีกระจกตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เป็นสีเหลือง
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านกันแล้วนะนี่ก็คือห้องครัว นี่เป็นห้องครัวแต่ยังไม่เสร็จ นะตอนนี้เป็นห้อง นอนห้องนอน3ห้องนะ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นห้องน้ำมีห้องน้ำ2ห้องนะนี่แต่มันก็ยังไม่เสร็จนะไปห้องนู้น ครับนะ ห้องน้ำห้องหนึ่งนะ แล้วก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วย นี่คือห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัว นี่เป็นห้องนอนที่3นะ ไปดูห้องนั่งเล่น ไป แล้วมันตรงนี้เป็นประตูนะตรงนี้เป็นลานจอดรถตรงนี้ แล้วไปดูมันมีประตูเข้าสองทางเป็นทางมาข้างข้างบ้าน ตรงนี้แต่ว่ามันจะมีแค่หลังเดียว
ยิงฟ้าแล้วสวย
ตรงนี้จอดรถใหญ่
โอ้ย present เหรอโอ้ยออกกล้องแล้วนี่เอา
เอ้ยมีคนอยู่บนหลังคาด้วย เป็นโรงรถตรงนั้น แล้วก็เป็นไปประตูเล็กดีกว่า
ตอนนี้น้องเกดน้องการ์ดกำลังพาไปดูประตูเข้า ด้านข้างนะคะ สวยงามมาก นี่
สามารถตักผ้าทำไมได้ ไปดูตรงนั้น
ใช่กันสิ
นี่ไม่จะส่งเข้ามาข้างในมีบันไดด้วย
ดูบันไดสิดูบันไดเห็นหรือยังนี่บันไดสวยหรือยังดูสิ บันไดโรงแรมระดับ5ดาวเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนั้นจะมีติดไฟอีกนะตอนเย็นๆเดี๋ยวจะติดไฟใต้บันไดโอ้ยมาเดิน
เสร็จจากดูบ้านเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นหลังบ้านเหรอ
ประตู
เข้าได้อีกทางหนึ่ง นี่หลังบ้าน
ใกล้เสร็จ
ตอนนี้ออกแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านออกกุ้งเผานะนี่ร้านฟังดีๆออกกุ้งเผาเขามีสนามเด็กเล่นด้วยความจริงเขามีห้องแอร์แต่ห้องแอร์ไม่เปิดเพราะสถานการณ์โควิดนะอันนี้เป็นซุ้มเป็นเต็นท์นะเราอยู่เต็นท์นู่นเต็นท์ที่7เรามาเอาของเฉยๆนะทุกคนนี่เอาของก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลย ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่ปีนอันนี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวให้แกปีนตรงไหน ปีนขึ้นไปตรงนู้นนะเดี๋ยวแกจะปีนขึ้นไปด้วย ไปเลยเดี๋ยวโทรศัพท์ตกไป ขึ้นมา ขึ้นได้หรือเปล่า ความจริงเขาให้ขึ้นตรงนี้ได้นะแต่เรามาขึ้นตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้ อุ้ย
นี่มันมีแบบที่จุดบอลด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะลงไป ให้การ์ดลงไป มันไม่เสียวหรอกนะลงเลย
ลงมาสิ ไปไป
น่ากลัว
เอา เรามาเล่นชิงช้ากันดีกว่า เราจะเล่นชิงช้ากันนะ การมาเล่นชิงช้าตรงนั้นการอยู่นู่นนะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่เล่นอีกนะ เดี๋ยวเรามาเล่นชิงช้า เว้ย เดี๋ยว ไปกินข้าวกัน
มันเกือบลงไม่ได้อะ
เราขอพักทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปดูที่ดินอีกที่หนึ่งกัน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะนี่ นี่ ตรงนี้
ตอนแรกเราเลยไปนู่นนะ
นี่
ว่าเป็นที่ตรงนี้
ตรงนี้ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันค่ะทุกคนบายค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วหลังแรกนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเวลาเดินขึ้นนะคะ ตอนกลางคืนจะมีแสงไฟ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะคะ จอดรถได้2คันเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีสนามหญ้าตรงด้านหลังบ้านด้วยนะคะสังเกตว่าจะมี2ที่นะคะเป็นสนามหญ้านะคะทุกคน แล้วตรงนั้นก็จะตรงนั้นจะเราเป็นบ้านหลังที่2นี่ก็คือห้องน้ำนะคะทุกคน มีกระจกด้วยค่ะ อันนี้ภาพรวมนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นนอกบ้านมีรั้วปิดเปิดด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นในห้องนะคะ มีแอร์ด้วยนะคะทุกคน นี่ก็เป็น ด้านนอกก็มีแอร์เหมือนกันค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราบอกว่าเป็นห้องน้ำนะคะมีแอร์2ตัวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนอกบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาให้ดูสนามหญ้านะคะนี่ค่ะ สนามหญ้าก็จะมีประตู อันตรงนั้นด้วยนะคะ